โอเค สวัสดีครับพบกับช่องของลุงสองสองน้ำนะ V1 นะช่องสำรองช่องนี้นะช่องอาถรรพ์นะเล่นเกมช่องนี้ทีไรนะแพ้ทุกทีเลยนะวันนี้ใช้ทุนสูงเลยนะมาเล่นเกมแปะนะเดี๋ยวลองมารับชมกันแล้วกันว่าแปะจะเป็นยังไงนะก่อนจะเข้าไปดูแปะแวบเข้ามาดูในกลุ่มกันหน่อยนะบ่าย 4 โมงเย็นตอนนี้นะมีการพูดคุยอะไรกันบ้างนะกระแสเกมแพ็กเมติกกำลังมานะในกลุ่มหลายคนเล่นหลายคนชอบหลายคนแตกและก็หลายคนโดนแดกนะเอาเป็นว่าเวลาได้เวลาเสียในกลุ่มก็จะลักษณะหน้าตาประมาณนี้ได้ก็จะมาโพสต์กันใหญ่เลยนะว่าเกมไหนกำลังมาอยู่กำลังได้นะนี่แปะได้ไหมว่าแบบนี้12คูณ12โอ้โหดูจากไอคอนนะไม่น่าจะได้นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวลุงจะมาเล่นแปะในรอบปกตินะไม่ได้ตาม Lucky Time นะพอ Lucky Time เดี๋ยวรอบต่อไปมาก็น่าจะเป็น5 โมงเย็นนะนานนะขี้เกียจรอนะว่างๆอยู่ขอจัดเลยแล้วกันนะใครอยากเข้ากลุ่มแบบนี้นะลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกนะเดี๋ยวลุงทิ้งไว้ให้นะโอเคก็รับชมคลิปเหมือนเดิม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะ ทุน 10,000 บาทนะเอ้ย 30,000 บาทเดี๋ยวจะขยับก่อนเลย bet ร้อยสัก30นะ เวลาพาทุนมาสูงนี่เล่นง่ายนะเล่นมันนะกำไรลุงหวังแค่หลักพันนะ เพื่อจะไปต่อทุนเล่น Lucky Time รอบต่อไปนะเราไม่จำเป็นต้องทุน 30,000 กำไร 30,000 นะ หลักพันหลักเอาทุนออกก็ได้เก่งนะลุงว่านะ โอ้โหมาสวยนะชิงฉาปาทัดอ่างเปามาครบเอมาต่อ scatter 2ตัวไหลลงมาลูก นานๆจะไม่เอานะไอสูตรมังกรขี่กบกบขี่มังกรสิงโตขี่กบอะไรนั่น เล่นตามสูตรแม่งชิบหายมาเยอะแล้วนะขอเล่นตามตัวเองดีกว่านะ ในกลุ่มแซวนะว่าถ้าจะให้แปะนอนต้องเล่นช่วงบ่ายนะ <laughs> เล่นรอบเย็นแบบนี้ก็ยังติดว่า bye bye อยู่นะอู้ดอกนี้สวยนะคิววายแถว2ยาวๆมาลูก ยาวโอ้โห วายเต็มแถวแม่งคำนวณไม่ติด ไม่ติดได้ไงวะ เมื่อวานลองใช้สูตรตัวหมุนมากมั่งนะใช้ปกติลุงจะเป็นคนไม่เล่นตัวหมุนนะแต่เมื่อวานพอลองเล่นเป็นตัวหมุนมั่งวิมันจ่ายเว้ยแล้วก็แตกด้วยนะ ก็ถือว่าแล้วแต่จังหวะแล้วแต่อารมณ์ของแต่ละคนแล้วกันนะใครอยากปรับแบบไหนปรับเอาเลยลูก แต่ลุงขอ safe safe นะตัวหมุนอาจจะไม่เยอะนะตัวแต่จะไปเน้นตัวคูณนะ คาถาที่ลุงใช้ไว้ก็คือว่าบทมันจะจ่ายโอ้โหลายนอกมาดีจังว่า เย็นนี้ลายนอกมาอย่างสวย เกมแปะขี้อายนะพอทักปุ๊บแม่งไม่มีคำนวณซะอู้กังคังคกกบเขียดมาครบเลยนะเมื่อกี้นะ3ตัวนะกางคกกางคกว่ะคางคกกบเขียด จะเล่นมุกสักหน่อยดันติดเองซะงั้นนะ เจมาก่อนสี่แถว ยาวมาต่อ QA ชิงฉาบรักคังก้องแก๊งมาหมดนะเมื่อตะกี้นะ3แถวหายวับโอ้โหทุน 3,000 หายไปหลักพันนิดๆนะ ถือว่าโอเคอยู่นะยังไม่จบเผื่อมีการจ่ายอีก2หมุนสุดท้าย1หมุน เดี๋ยวเราจะมาซื้อกันที่เบ็ด100ทุน 5,000 เลยนะ ก่อนจะกดทำใจนะ ไป ขอ4 scatter 8หมุนนะเดี๋ยวข้างในกูไปลุ้นเอาเองนะ เวลาให้มา10หมุนทีไรแม่งไม่ค่อยรอดดำนะขอเป็น8หมุนแล้วกันโอ้โห แม่งเอ้ยแอบไม่สบายใจเลยนะเวลาได้มาแบบนี้นะ ไม้แรกขออนุญาตไม่มงไม่หมุนไม่กดนะขอเป็น10คูณ8เลยนะเวลาได้10หมุนแล้วลุงชอบตกดำนะขอแล้วกันนะครั้งนี้นะไปวัดดวงดูก่อนนะไป10คูณ8นะได้เท่าไหร่เอาหมดนะ ประทัดมาก่อนลูกสวย เอามาก่อนนิดๆหน่อยๆนะ ไม่กล้ากดจริงๆนะถ้า10หมุนไม่ค่อยรอดนะ ลองดูบทมันจะจ่ายมันก็จ่ายท่องไว้แค่นี้ลูกอีก7หมุน 1,000 นะตอนนี้โอ้โหประทัดมา960เอลกมาต่อสิงโตไว้แถว2เคไปต่อเคประทัดเบาๆอีก800นะ อย่างน้อยๆโผล่มาเป็นรางวัลก้อนโตนะตามทุนอีกแค่ 1,000 นะ ยังเหลืออีก6หมุนอาจจะมีกำไรนะ แต่ภาวนาให้มันมีการคำนวณก่อนเหอะดอกแบบนี้นะ เล่นช่องนี้ทีไรทุนออกไปเป็นศูนย์ประจำเลยนะดูว่ารอบนี้จะ ล้างอาถรรพ์ได้ไหมนะโอ้โหเอดอกนี้มา 1,600 มาต่อลูก10ประทัดช่องหนึ่งดิเอ้ยประทัดมึงต้องลงหนึ่งแล้วแหละไม่ลงนะโอ้โห 6,320 นะ เห็นไหม10คูณ8บทมันจะจ่ายมันก็จ่ายนะ ไม่จำเป็นต้องที่ว่าอยู่ที่ว่าจังหวะกับดวงแล้วกันนะคิดแบบนี้นะ มาอีก3หมุนมาไหมหนักๆโอ้โหเงียบอีก2หมุนลูก เงียบสนิท ยังไม่จ่ายหมุนสุดท้าย ลุงยังไม่เห็นแปะนอนเกมนี้นะมา ใช้คำว่าเป็นอาทิตย์ดีกว่าข้างในนะหมายถึงข้างในนะ ไม่เห็นแปะนอนแบบดังว้าวให้ลุงดีใจนะ นานแล้วนะสักพักหนึ่งแล้วนะเดี๋ยวขอซื้อต่อเลยนะที่เบ็ด100นะทุน 5,000 ไปกันต่อเลย ปกติลุงจะเป็นคนเล่นแปะของยูฟ่าช่วงเช้านะ ขอเปลี่ยนแกนมั่งนะมาอยู่ช่วงเย็นนะวันพฤหัสแบบนี้นะ คลิปนี้น่าจะลงพรุ่งนี้ หรือไม่ก็วันนี้นะเดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกัน นานๆช่อง V1 จะมาเล่นแปะใช้ทุนสูงนะ ปกติช่อง V1 จะเป็นเล่นเกมแบบเกม จะเป็นเกมพวกเกมไม่ใช่เกมตลาดมากนะ แต่วันนี้ขอจัดเกมแปะในช่อง V1 แล้วกัน มาเอาเลิกเอาใช้กับช่องนี้หน่อยนะแม่งตกดำแล้วว่าแต่ว่า ทุน 30,000 ตอนนี้ตามทุนอยู่ประมาณ 10,000 8คูณ8นะมาเรามาลองจัดตัวคูณกันก่อนดูว่าไปกันได้เท่าไหร่นะ รอดมาลูกคูณ10คูณ12มาเบาอีกแล้ว ยังไม่รอดนะ2ไม้นะขอแค่คูณ14ก็ยังไม่ถึงนะ ลุงตั้งใจไว้เมื่อตะกี้คือโอ้โหไฟดับ ตั้งใจไว้ว่าอยู่ที่10คูณ14นะ ยังไม่รอดว่ะ ลองไปกันเงียบๆบ้าง โอ้โหมาเบาอีกแล้ว โอ้โหงานหยาบเลยเว้ย มันต้องดันนั่นแหละถ้าแบบนี้นะโอ้โหขนาด เล่นตามสเต็ปเดิมทุกอย่างเลยนะไม่มีคำว่าแหวกแนวเลยนะเล่นเหมือนยูฟ่าทุกอย่างเพียงแต่เปลี่ยนเวลาจากเล่นตอนเช้ามาเล่นเป็นรอบเย็นนะ เนี่ยที่เขาบอกว่าเย็นกับกลางคืนหัวค่ำมาอย่าเข้าไปแตะต้องมันนะ อัตราจ่ายโอ้โห โอ้โห สามไม้ติด งานหยาบเลยนะตอนนี้นะ หลังจากที่ซื้อแล้วก็ไม่ปั่นครั้งแรกครั้งเดียวนะที่มีกำไรหลังจากนั้นงานหยาบหมดเลยนะ อ้าวไปเล่นตัวหมุนก่อนบ้างดิ ปกติคูณ14นี่เป็นอะไรที่แบบ ไม่กี่ครั้งก็เข้าได้นะแต่ตอนนี้นะ ไม่รอดเลยเว้ย โอเคหมุนได้แล้วนะมาลุ้นตัวคูณอีกนะว่าจะถึงคูณ14ได้ไหม ยังผ่านอยู่คูณ10อีก2ครั้งลูกขอแค่2ครั้งนะ โอเคยังรอดอยู่นะคูณ14อีกครั้งหนึ่งผ่านไหม นั่งอยากเล่นขอคูณ16อีกครั้งหนึ่งไป16นะ ได้เล่น14คูณ16ภาวนาให้มีการจ่ายเหอะเราดันทุลังจนมาถึงนี่กันเลยนะ14คูณ16ดูว่าจ่ายไม่จ่าย โอ้ยปะครับมา1,600ชิงฉับอ่ะปะครับลงมาอีกขอประทัดไม่ติด อย่างเงียบอยู่11หมุน10หมุนประทัดเจคิวไม่ติดสักตัวหนึ่ง ประทัดมาแล้วดอกนี้ 4,800 เอามาก่อนลูก เป็นก้อนโตโผล่กลับมานิดนึงนะ 11,200 นะ ได้กลับมานิดนึงนะดึงกลับมาก่อนยังเหลืออีก9หมุนกับคูณ16นะ ยังไงยังไปยังได้ลุ้นกันอยู่ลูก วายเชื่อมดอกนี้สวยอีก 2,000 ลูกปะครับมาอีก 2,000 ไหลมาลูก 15,000 ตามทุนเหลืออยู่ 15,000 นะ ยังขยับอยู่ยังขยับได้อยู่นะถ้าแบบนี้ ยังเหลืออีก8หมุนมีโอกาสจะได้ทุนกลับนะกับไม้เดียวนะ รู้ได้ทุนกลับก่อนนะตอนนี้นะ8หมุนลูก มันไม่จ่ายนะ6หมุน เหมือนจะสวยว่ะ เงียบ4หมุน เจมาก่อนคางคกลง1ไหม มาต่อชิงฉับไว้แถว2มีตัวเชื่อมไหมมาต่อตัวเอนะอ่างเปาไม่ได้นะโอ้โห 13,208 นะตามอยู่ประมาณ 12,000 นะกับอีก3หมุนที่เหลือลองดูกันว่าจะมีกลับมาได้ไหมนะโอ้โหขอทุนกลับนะ ให้สวยคือแปะนอนมาเหอะไม่เห็นแปะนอนมานานแล้วนะ10เต็มกระดาน 5,706 คิวมาไม่ได้นะอีก2หมุนสุดท้ายมาลุ้นกันว่าจะเอาทุนกลับได้ไหมนะโอ้โหเหมือนกับเราโกงความตายยังไงไม่รู้ดำ3ไม้ติดแม่งกำลังจะพาเรารอดกลับมานะถ้าแบบนี้นะ โอ้โห 5,000 กว่านะไม้นี้เท่าไหร่เอ่ยยาวไปลูก 5,760 นะ ไปต่อไปต่อเลย มาไหม เค อ่างเปามาก่อนแม่ปลาครับลงมานะหมุนสุดท้าย หมุนสุดท้าย ไม่ได้อะไรนะโอ้โห 24,000 นะเดี๋ยวลุงจะขอเล่นเบ็ด100อีกหนึ่งครั้งนะอย่างน้อยๆนะขาดทุนแบบนี้ถึงจะแพ้ก็ไม่เป็นไรนะดีกว่าหมดนะขอวัดดวงอีกหนึ่งครั้งนะ เมื่อกี้คิดว่า 30,000 ไปแน่นอนนะสุดท้ายแม่งยังเหวี่ยงกลับมานะ ไม้นี้ลุงจะเล่นแค่8คูณ12นะหมุนตัวคูณแค่2ครั้งนะมาลองดูกันว่าจะได้ไหมนะ หมุนตัวคูณแค่2ครั้งนะไม่ว่าจะออกอะไรก็คือไม้นี้จบนะไม่ต่อนะ โอ้โหหวุดหวิดขออีกหนึ่งครั้งนะ8คูณ12โอ้ได้เล่นนะถ้าแบบนี้นะ8คูณ12ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นลูก เดี๋ยวไปหาช่วง Lucky Time เล่นดีกว่าแม่งเวียงไปเวียงมานะ6หมุน มาชิงฉาบมาก่อนอังประทัดไม่ลงมานะ600นะ ตามอยู่ ไม่ได้นะอีก4หมุนลูก อย่างเงียบ3หมุน ไม่จ่ายถ้าแบบนี้นะ2หมุน ประทัดมาก่อน600นะ เอามาก่อนนิดๆนั่นหมุนสุดท้ายหมุนสุดท้าย K มา J มา พันกว่านะ ไม่ได้ประทัดนะโอเค 21,000 นะลุงยอมเสีย 9,000 นะ โอ้โหอาถรรพ์ช่องนะเล่นยังไงก็ไม่ชนะนะช่องนี้นะเต็มที่นะแต่รอบนี้เหมือนกับลุงชนะนะจากที่มีโอกาสเสียถึง 30,000 บาทนะตกดำแม่ง3ไม้ติดรัวๆแล้วสุดท้ายยังได้กลับมานิดหน่อยนะ ก็ถือว่ารับสภาพไปนะดีกว่าหมดตัวนะถ้าเป็นแบบนี้ก็ใครหนีได้ใครมีสติก็ถอยออกมาก่อนไปรอจังหวะอื่นเล่นดีกว่านะเอาเป็นว่าคลิปนี้ถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้หน่อยละกันนะโอเควันนี้พอแค่นี้นะไปละบ๊ายบาย